ในหน้าเพจนะผมว่านะเพราะว่าถ้าสมมติในชื่อในหน้าเพจมีคนเล่นสัก20คนอย่างเงี้ย หน้าเพจหน้า stream ผมอะผมก็เอารายชื่อ20คนนั้นอะมาใส่ในวงล้อแต่อันเนี้ยคือ ตำนานเสือเลยโทโดนตบ skill แตก เยอะเลือด4,100ต้องซื้อ ซื้อ เออ เพื่อ เป่าอีก อืม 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 เหรอ ในขณะโอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอเฮียโกงจัดเลยงั้นนะ เอออย่างนั้นน่ะน่าเล่นนะจริงๆผมอยากจะลองไปเล่นมาไอเซิร์ฟแท้แต่ชอบไลฟ์ด้วยนะครับ คนบอทไหม ไม่มี ไม่มีใครบอททีนี้เราก็มาหาชื่อเสียงกันดีกว่า ชื่อเสียง80,000ยังไม่ได้โวเลยยังเลี้ยงอยู่เลย ขอบคุณมากนะครับ ก้อนแน่ๆยังไงก็ก้อนจริง ถ้าติดก็สาธุเลยจริงๆถ้าติดเดี๋ยวผม ไอ้นี่เลย มั้งใบอะ ใบสวิตอาชีพอะ อันนี้ใบอะไรเปลี่ยนเพศ เนี่ยใบ มันปิดมอนช้าดิ ลงลอยฟ้าก่อนเผื่อ G16 ตกเฮ้ย ไอ้เหี้ยแกนเข้าหรือเปล่าวะ คืออย่างการนักตอมก็สาย solo player ด้วยไงเขาไม่ค่อยมีพวกอะไรเยอะขนาดนั้นไง เขาก็ ไม่มีใคร ดึงเขาเข้ากลุ่ม ผมก็ถามว่าผมอะ รองเท้า drop จาก normal guard โกโก้ แล้วก็ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม ปีกอ่ะ เห็นมีคุณเดดทอยคุณวิกกี้เนี่ยก็ได้กันมา แสดงว่าเงินถุงเงินถังพวกนี้ เฮ้ย ลูกอีดอกเมื่อกี้นี้ได้ไก่ควีนนี่หว่าทำไมขี่รถ นี่วะ ชื่อเสียงมันทำอะไรได้ครับ เปิดพักเปิดพื้นที่ไปหนึ่งที พอต้นรูทเนี่ยแบบปุ๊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 บเลย ต่อผมก็อยากได้โลโบ แต่ถ้าผมไปเล่นแอดเลยเล่นโจรอ่ะผมก็อยากได้หูไวเนี่ย แต่หมวกอ่ะผมไม่เอาหรอกเพราะว่า หมวกอ่ะผม ไอ้หัว วะ มาน้องนี่มา น้องนี่มา สวัสดีคนดูนะครับ เอาไงเลยเนี่ย <laughs> มีคนอยู่อ่ะดีโหจบเลย เออ มันกัด ไอ้นี่พ่อนะมึงโดนหวดอ่ะ เอออยู่หน้าคอมนี่แหละเอา นอน ลงเนี่ย170เปลี่ยนชีพ170ผมแปลดูแล้วลองเข้าไปดูเลยข้อมูลของอันนี้นะดูในวิกิเลยแล้วอยากรู้ข้อมูลอะไรครับผมมีหมด ชื่อเสียงเท่าไหร่ได้ stat ยังไงอะไรมีหมดเลยนะครับผม ถ้าปิดมอน damage อย่างน้อยก็ได้ค่ากาแฟเว้ยไปลุ้น ที่แล้วเราเดี๋ยวเราไปฆ่าสองคนถ้างั้นอ่ะ เหี้ยหัว เอ็มนึงว่ะ ขายของซื้อหัวดีกว่า 1 2ลากแกนเนี่ยสนุกนะ160แล้ว แรงนะแรงที่ผายเลยอ่ะจริง ถ้าเอาไปขึ้นอะผมมองว่าคุ้มแล้วอะ ผมมองว่าได้มาเล่มหนึ่งอะเมื่อวานนะถือว่าโชคดีนะเพราะว่าสองฝั่งเขาก็แย่งกันอะ ฝั่งเลสโซนเล่นซิลอะถ้ามีอำนาจเงินอะเก่งแต่ถ้าไม่มีอำนาจเงินอะไม่เก่ง <laughs> มันก็เล่นได้อยู่ได้แค่นี้แหละ จริง เล่นซิลอะถ้ามีอำนาจเงินอะห้องดินดีกว่า เวลก่อนขอไปเวลห้องดินดีกว่า เนาะ เอาไปฟาร์มเวล สวัสดีคนดูนะครับผมใครเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเด้อครับเด้อวันนี้เงาๆอ่ะ ญาติบอทสปันแล้วกันเขายังอยู่อีกเยอะนะครับผมรอแจกพวก ชาวซิลทั้งหลายอยู่นะเดี๋ยวโหลดมาเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยว ใส่โจ๊กเกอร์ดีกว่าโจ๊กเกอร์มันได้วิ่งไวมันได้วิ่งไวด้วยอะไรอย่างนี้ แต่ผมอยากได้2ชิ้นนี่แหละโลโบหูไวแล้วก็ ไอปาก เอจี 10 80ก็ได้มันก็ไม่ใช่ว่าแต่อะไรขนาดนั้นนะแต่ skill อะ skill ดู skill ดิ skill เขาปรับ skill อองไปเยอะอะ stun ไม่ตัวผม ไม่มีไว้ที่ผมว่าไปใส่ตัว ผมว่าไปใส่ตัวนักดาบหมดแล้วชื่อเสียงอะ60ถ้ามีของนะถ้ามีของใช่ไหมล่ะ ใส่บวก6น่าจะนาน <laughs> เฮ้ยโถสวัสดีครับคุณสมกรไม่นานหรอกเนี่ย มีชุดลูน่า อบายผมมีเซตอันนี้เซตนี้ผมใส่ เนี่ยผมมีแค่เนี้ย มีเนี่ย พอ เฮ้ย อย่างน้อยเราก็ได้โค้ดนะ ไม่ไหวร่วมหรอก <laughs> แต่ผมอาจจะไปเข้าร่วมหน่อยไปฆ่าสัก 2-3 ตัวเผื่อฟุกได้ หิวข้าวแล้ววะเดี๋ยวไปกินข้าวดีกว่า ฆ่าผมฆ่าคุณสุปกรณ์ไง <laughs> ให้คิวฟีดมันขึ้นโชว์ไปก่อน เดี๋ยวเราไปบอทกัน กันแหละ เดี๋ยวเราก็ไปฆ่ากัน3คนนะไม่ปั๊มหรอกเราฆ่ากัน3คนน่ะ เดี๋ยวให้คุณราฟาเอลถอดของเล่นแหละ สวัสดีคนดูได้ครับเด้อสวัสดีคนดูได้ครับเด้อ ถูกผม131ถ้าปิดมอน damage ถ้าไปเล่นเบอร์ใหม่200ไปแล้ว <laughs> โอ้อีกแล้วเหรอ ทำไมไม่บอกผมตั้งแต่ตอนนู้นวะ ก็นิดนึงขอมีเท่ๆกับเขาสักอันหนึ่ง บริจาคเขามาเขาบริจาคให้มาดิ แล้วลำพังตัวเองก็ไม่ได้หรอกดู เมดใช่ไหม เมด182เซต elemental เนี่ยนะ จืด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  สี่ อ้าวผิดแผนหาชื่อเสียงกันดีกว่า แล้วน่าจะถึงว่ะ100,000อันนี้ก็20,000 20,000กว่า นี่ก็20,000 40,000 100,000ประมาณ4-5 แสน เดสสองอ่ะถ้าบอทได้ไปตัวข้างในอ่ะบอทได้ไปหาชื่อเสียงได้นะ drop ดีอยู่ ถ้าพวก เทเลเขาไม่ฆ่านะ คือมันได้ดีอยู่นะถ้าเทเล บอสหมูเกิด บอสหมูเกิดครับบอสหมูเกิด ไม่อ่ะมันแบบหน้าขาวแบบจะ90%เลยนะ โอกาสที่ผมจะหน้าขาวแทบจะ90%เลยนะจริง โอ้ ตาม159ไปเนเน่ก็ได้วะ โอเค เลเน่ก็เลเน่วะ ดีครับ ชื่อเสียงมันเหมือนมัน drop ยากๆว่ะ เวลกูเยอะ ลงคนเดียวไหวเหรอวะ หรือปัก ATR ก็ได้เนี่ย อะไรก็ได้ แต่ถ้า M หนึ่งอ่ะถ้าลงทุนสัก M หรือ 2M ในการสุ่มอ่ะ ทู ต่อเท้ามา เลี้ยวกา โอเครู้เรื่องเสื้อเกง เสื้อกางเกง เดี๋ยวไปโยกของคอร์ส SG จากซอสมาร์ทมาใส่ แค่มีดดาบไนท์เล่มเดียวยังไม่มีปัญญาซื้อเลย <laughs> ดาบไนท์เล่มละ900,000ยังไม่มีปัญญาซื้อเลย ซื้อดาบแถมโล่ผมเล่น2ตัวแหละ ก็มันบอดได้เบื่อ ผมมาเล่นเรเน่แล้วก็คุณลาเฟลบอกว่า เรเน่มันเล่นได้ แล้วผมก็เปลี่ยน defender ไปด้วยแล้วโด โอ้ยาอย่างนี้มีนี่ว่า ไปครับยากันก่อน ก็ฝากซิลเลโทกันไว้ด้วยนะครับผมขอให้สนุกกับซิลเลโทนะครับผมไว้เจอกัน stream หน้า สวัสดีนะครับผมขอบคุณครับ คือตอน CPT มันดีอยู่แล้วนะจริง stun 100 เปอร์ผมใช่แต่ปรับลด stun ให้เหลือสัก เอาไปทำยาก่อน ไปบอลหาชื่อ เป็นเกิลเอ้ยเดี๋ยวรอสลากลายเป็นไฟก้อนก่อนเดี๋ยวผมจะไป เล่นเบอร์ <laughs> ว่างไม่ได้ทำรีเฟนฆ่าใครไม่ได้นะ ใช่ดีรีเฟนฆ่าใครไม่ได้แต่ใครก็ฆ่าเราไม่ ผมเล่นสองตัวแหละ ก็มันบอดได้เบื่อ ผมไปเล่นเรเน่แล้วก็คุณลาเฟลบอกว่าเรเน่มันเล่นได้ แล้วผมไปเปลี่ยนดีเฟนเดอร์ไปด้วยแล้วโด ใส่ถ้าโยกคอสตัวซอสมาร์ทมาใส่ damage จะเยอะกว่านี้นะอาจจะปิดมอนไวกว่านี้นะ ฟาร์ม182เมตรขายผมที182เมตรเหรอ มัน drop จากตัวไหนวะคุณทิธิ มัน drop จาก มาประคบประหงมศาลาอยู่เนี่ย <laughs> ไอ้ดูแลอย่างดีเลย แล้วมันมีบล็อกเดียวว่ะ ID นู้นอ่ะ ID นู้นอ่ะ ID ตัวที่ปั้นเลเน่อ่ะ คูณเยอะมากเลยนะ คูณแบบโคตรเยอะอ่ะ ID ตัวนู้นอ่ะ ถ้าไปปั้นตัวนู้น 3 ทุ่มมีกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมแว้นที่คิคาร่านะ อย่าลืมไปเข้าร่วมกิจกรรมกันเด้อครับ มีของแจกแล้วก็มีการสุ่มเงินรางวัลด้วยนะครับผม100 บาท โอ้ยเฮ้ย 60M 6M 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 8 2M 6M ฉันกูได้เปลี่ยนอาชีพแล้ว แบบเนี้ย คุณน่าจะรู้มั้ง เนี่ยมีแบบเนี้ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยมีแบบเนี้ยมีแบบเนี้ย